นั่งรออะไรกันล่ะคะ มารับค่ะ อย่าเพิ่งนั่งค่ะ
ได้หมดหรือยัง
มารับค่ะ
โชคดี เป็นขวัญถุง
ขอบคุณครับ
แจ็คเอา 120 ล้าน
ครับ
120 ล้าน อันนี้เอาไป อันนี้เอา
1,200 ล้านเลย 1,200 ล้าน สาธุ
ลำดับต่อไปนะคะ นิมนต์นะคะ พระครูบาศักดิ์จุดธูปนะคะ เพื่อเป็นการบูชานะคะ เปิดโต๊ะบวงสรวงครบถ้วนนะคะวันนี้
Buddho uppanno loke, dhammo uppanno loke, saṅgho uppanno loke. Buddho สโมสรสันนิบาตในสถานที่นี้ ได้ตั้งเครื่องสักการะบูชาสังเวยไว้แล้ว ยังผลหมากรากไม้ ข้าวต้มขนมของหวาน สิ่งที่เป็นศาสนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระมณเจ้าทั้งหลาย มีการกุ่งรุ่งเรือง ตลอดจนถึงเสี้ยงอายุขัย ตลอดจนถึงสถานฐานะตัดที่นี้จักรุ่งเรือง สัตว์เรืองเรืองเลือก หื้อได้เป๋นตี้เฮือเลยในของข้าพเจ้าที่ได้ตั้งไว้บูชานี้ ตลอดจนถึงที่ถืออยู่นี้ ขอให้องค์เทพองค์เทวาจงมาประสิทธิ มารับเอาเครื่องสังเวยที่ข้าพเจ้าทั้งหลายหามาโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นรับแล้ว มหาเทพรับแล้ว จงเปิดโชคเปิดลาภ เปิดหน้าที่การงานการเงิน ความเจริญก้าวหน้าสมปรารถนา คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่นี้ต่อไปปัญหาอุปสรรคใดๆ ที่มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงมลายหายสิ้นไป ขอองค์คนาคาอันเป็นองค์สัทธาเป็นองค์แรกในปฐมบรมในสถานฐานะตัดที่นี้ เพื่อได้สงเคราะห์คนตังหลายให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ผู้ใดมาในสถานที่นี้แล้วก็ได้หมดทุกข์ Namāmi Om Sri Ganesāya namaha. Om Sri Ganesāya namaha. Om Sri Ganesāya namaha. Om namah Shivāya. Om namah Shivāya. Om Nārāyana namaha. Om Nārāyana. Om Om Om. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī.
นม นม มาครับ น้ำนม น้ำนม พี่เปาอีก
ทุกท่านจีบดอกไม้นะคะ ที่อยู่ในพานแล้วก็เตรียมโปรยนะคะ เดี๋ยวเสร็จภารกิจก็ขึ้นโปรยแล้วก็ถวายเครื่องพันธัญญาหาร แล้วก็จะเป็นขนมลาย
มีนมเพิ่มไหม ไม่มีนมแล้วเหรอ
แบบหงายมือนะคะ วางได้เลยค่ะ ค่ะ วางได้เลย เงินท่านไหนจะขึ้นไปเหน็บแนะนำไปเหน็บใต้โมทกะได้เลยนะคะ เงินต่อเงินทรัพย์ต่อทรัพย์ให้ได้กลับร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ก้อนไปไหนอ่ะ นี่ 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 นิ้งมา
โปรยเลยค่ะ
ยาย
ขอบารมีขององค์เทพเทวา ได้โปรดเมตตา เปิดโชคเปิดลาภ เปิดอำนาจวาสนาบารมีในเคหสถานที่
เดี๋ยวน้องจุดธูปแจกนะคะ
ขอให้ทุกๆ ท่านทุกๆ คนที่ได้มาสู่ ณ เคหสถานที่แห่งนี้ได้มากราบไหว้องค์พระพิฆเนศวร
สาม โอเค รูปที่สองพนมมือสวยๆ นะคะ พนมมือสวยๆ รับทรัพย์รับพรเฮงๆ ปังๆ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย มีคลิปไหมคะ อยากได้คลิปไหมคะ อยากได้คลิปจังเลย
โอเค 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 ขออีกรูปหนึ่งนะครับ พร้อมนะครับ
ขออีกรูปหนึ่ง